แมนไม่เรา
มื้อนี้วันเกิดครูทองแม่นบ่
ไม่ไผไปหาบักอ้วนเลยอ่ะเออบักคู่มามวนกับมวน
เอาห้ามจังไหนบ่ทันได้แล้ว
เอ้ยไปเออบักคู่มาเลยเด้อ
ก็ต้องทำให้สุกก่อนจั่งไปหาบตัว
นี่บักคู่มาอีกแล้วม้วนมวน
นี่ วันนี้จะกินเมี่ยงปลาเผาใช่ไหม
โอ้เจ๊เดี๋ยวแพมนางกินอยู่ม้วนม้วน
ใช่ โอ้หมูกระทะปลาปุกหมูกระทะปลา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 
ไปข้าวมาดิ โอ้ my god อย่าเห็นยังวะ
ขั้นตอนเริ่มต้นเฮายัด
เห็นแล้วเปล่า
เฮายัดอันนั้นหายัดหัวซิงไข่กับใบอันใบอิหยังกอละเต้าอันนี้เขาเอิ้นอิหยัง
ไปทางนั้นไปไปนั่งนั่งจังอะไรนะ
เต้าอันนี้เขาเอิ้นอิหยัง
อันไหน ปลาหนิน
ใบเขียวๆนี่ใบ
ไหน
ใบ
เตยแม่นบ่
ใบเตยนึกว่าปลา
เตย
ใบเตยยัดใส่ปาก
นิล มันจะได้หอมหอม
ส่วนท้อง ส่วนท้องนี่ยัดนี่
ก็ใส่ ใส่ ตะไคร้ ตะไคร้ this is กับ
This is หัวสิงไข่
หัวสิงค่ะ
หัวซีไข่แล้วก็
ภาษาอังกฤษเรียกว่า grass lemon
ก๊าซเลมอนนี่
Glass lemon
yeah
แล้วก็ใส่ตัว นี้
grass lemon หรือ lemon grass วะ
ก๊าซเลมอน
Glass lemon
สมบอแมนบอ
yes
are you sure
Sure.
yes sure แน่นอนนี่นะคะเราใส่ใบเตยด้วยหั่นจ้า
ไอบ่เสืออยู่เลยเด้อไอบ่เสืออยู่เลย
อยู่ก็ไปเสียอายคือกัน
กะยู่เป็นคนสอนไอ
เอ
no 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 นี่มาดไว้จังสี่
อกะ
หัวสิงไข่กับใบ
และก็ใบเตย
ใบใบใบเตย
ใบบักเตย
ใบบักเตย
แล้วก็ยัดใส่ท้องมันไปเลย
แล้วก็ ร้านนี้ก็ม้วน
อืม โอ๊ะ
ไปด้วยสิ
เอามาอย่าม้วนแบบนั้นยัดบ่ขาว อ้า
ไปก่อนเด้อ
ไปใส่ระบาดนี้
ไปใส่ก็เดี๋ยวมันสิเฮ็ดแนวกินมันสิไปใส่แม่มันใส่เดี๋ยวนี่
ไปเนี่ยหนูมีจักรยาน
เอา เอาเกียร์มาเออบานนี้เอาเกียร์มาทาแล้วเราก็ไปถ่ายข้างนอกกัน
เกียร์มาเหลว
ใส่เหล็กปิ้งเฮาอยู่ใส่เกลือเกลือเต้าเกลือเกลืออยู่ไหน
เอามือมาเซอร์
เกลือมาพอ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 อีหนา นี่ เข้าใจอยู่บ่
อ่ะ
พอแล้วพอพอซ้ำนี่ละ มันสี่ตัว อ้าวแล้วก็ไปขึ้นเตานะคะ
ป้าเจ๊พูดอะไร
ขึ้นเตาเลยค่ะ
เราอยู่ที่
อ้าวมาตัวที่สองเต่าเร็ววันนี้เราย่างสี่โตนะคะ ครอบครัวเฮาใหญ่ค่ะ
แมนจ้า
เอาเกียร์มาค่ะ
หนูขออยากย่างอ่ะ หนูอยากเอาเป็นคนๆอยู่
นี่ถ้าเกียร์หลายๆบัดมันใหม่มันจังใหม่แต่เกียร์กับหนังมันบ่ใหม่เข้าไปหอดข้างใน
คือยังตอนเขาเผาตอนนั้นป่ะป่ะ
Yes sir
มาเดี๋ยวหนูเอาไปหนูล้างมือแล้ว
ไป พูนใส่เตาคนละเตาใส่ไม่ใส่เตาเดียวกันค่ะ
นู่น ฮ่าฮ่าพี่จ่า
อันนี้เอาไว้สักก่อนให้สองตัวนั้นสุกก่อนค่อยใส่นะคะ
ผู้ช่วยค่ะ
นี่คือผู้ช่วย
ผู้ช่วยค่ะชื่ออ้ำค่ะ ชื่อแพมค่ะ
บ้านนี้เจ้าของซ่องหายไปใส่
จักไปให้การงานอยู่จ้ะ
ไปการบ้าน
ซ่องเออโอ้ยกินตา
อุ้ย กู
เจ้าของซ่องทำการบ้านเยอะ
เจ้าของซ่องหายไปใส่
บะฮู
เจ้าของซ่องทำ
ฮะ
เจ้าของส่องเหตุการณ์บ้าน
การบ้านอยู่
อันนี้เฝ้าครัวจ้า
นี่ นั่งเฝ้าปลาแม่นบ่
แมนจ้า
บอกแล้วสินะ สินั่งหลีด
ยังหลีฝนเบิ่งลูกไปโหเลย
เมื่อนี้เนื่องในโอกาสอีหยังก่อเตา
วันเกิดยาย
ยายทองก็บอกไปเลย
มันจะเกิดย่ายท้องย่ายท้องจัดหาแนวกินมาเองเลย ผู้ใดส่งเงินมาให้แน่
ใช่ พับพับ
บ่ได้จักคน
ส่งเองเลี้ยงเองนักเลงพ่อ
โอ้ยพูด
เค้กก็ซื้อเอง
พูดใจขนาดป้าคอย
นักเลงพ่อไว้ให้จัดกูก็จัดเอง
จำไว้นะเตาใหญ่ขึ้นมานะ
เอาซื้อเลี้ยง
นักเลงพ่อว่ะ
หาเงินนะ เดี๋ยวหนูต้องไปเปิดซองแล้วก็หาเงินเลี้ยงยายทองนะต่อไปนี้เข้าใจบ่
จ้า
ป้าสิเฮ็ดให้เอาเอาโทรศัพท์หนูมาแล้วป้าสิเฮ็ดให้เข้าใจบ่
ป้าเห็นหนูนะ
เปิด โอ้ยงงงแงงแงง บ่เห็นดอกบ่เห็นหน้านั่งลง
หนังลูก มีเขาเคยถาม
บ้านไหนครบแก๊งติ ครบแก๊งแล้วบ่มื้อนี้
ย่างค่ะขาดผู้หนึ่งน้องภูมิ
ย่างเหลือผู้หนึ่ง
น้องบูมคือเอิ้นม่วนแท้
อ้วนจก
เออโจ๊กบอกอ้วน
ก็
ตำบักถั่วตัด
แกะ แกะบักถั่วตัดแล้วก็มาตำจ้า
ฮักออกน้ำ
ตำบ่คะ
แมนค่ะ
ฮักน้ำ
หักด้วยนะคะหัก ใส่ทีละ
ตำค่อยๆเด้อมันเด่นเข้าตากันเด้อ
น้อยๆทีละน้อยๆก่อนนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออแบบน้ำมาเดี๋ยวเสียขันยาวมา
อาบน้ำนี่อาบน้ำคือกันเล่นเป็นยังรู้บ่ล่างผ้าเก่า
อย่าพึ่ง
สองขี้กระตอด
ตอดไล่อ่ะ
สองเอื่อยน้องค่ะ
สองใหญ่น้อง
ซอยค่ะ
เออ อันนั้น อันนั้นกุกใหญ่ โอ้ยมันคือมันวิ่งวิ่งวิ่งมันเป็นแสงแบบว่าแสงมันบ่พอความสว่างมันบ่พอ
ประจำหมู่บ้าน
อ้าวหัวเข่ายังมาถือกเด้อนี่
ขวางเลย โอ้ย พ่อประจ้า
ตำให้แหลกนะคะ
ตามไปเลยจ้าตามไปเลย
แกะ
หาอย่างกินเลยละ
มาตาก่อนบ่
มาต่อ ตามให้เรียกเลย
นอออกเด้
ไฟมันพอสลัวสลัว
มีแท็กเจอกับกอบนิดน้อง
แมนแมนไม่ต้องมีแท็กเจอกับสอง
เทกเจออีหยังแถวพ่อใหญ่สิหา โอ้โหโอ้โห
ฮะ
เสียงไว้ห้ามกินเด้อนี่สิเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์
อะไร
texture อีหยังแขวพ่อใหญ่สิหักเอามาเฮ็ด
ไอเจกินน้ำ
เอามาเฮ็ดอันนั้นแหน่เอามายืมเฮ็ดอันอันอันแซนด์วิชทอดแหน่
กินน้ำมึงอย่าไปกินนะทีน้ำเนาะ
สองแผ่นแฮมเบอร์เกอร์กับหนูจะเฮ็ดโรตีขนมปัง บอสิไปเฮ็ดแซนด์วิชไข่ทอด
หยุดท่อบี ท่อบี อย่าเถียงกัน
Stop talking Stop talking Stop your mouth ถ้าแบบว่าศูนย์คักๆจังสิกะ
Stop your mouth
Shut up ว่าสั่งสิ
Shut up
Shut up บ่แม่นฉันอาบ
Shut up
ชัด
Shut
ชัดแบบชัดเจน นะ
Shut up Shut up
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 ปลายางเด้อ Shut up
แท็กจ้าแท็กจ้า
<laughs> ปวดแขนอะเด้เตาห่วยตำมือขาดซะนะ
ใครวะออกเลย
อ้าวตักออก เอาบักพริกมาตำบานนี้บักพริกล้างไว้หรือยัง
ไปหาแบบ อีพีมีอย่างย้าย
อ้าวตักดีๆฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวอีกจังหน่อยเนี่ย
อันนี้ก็คือกัน
มัน texture เกินไป อันใดตอนโคโลเคเดเอาลงมาใส่เออ
ตักออกนะคะ เพราะว่าตักออกได้จ้า เพราะว่าอันมันเสียมีอันนี้ค่ะ มีเด็กเจอนะจ๊ะ แม่น
อันนั้นเอาไว้ให้มี texture
นะโอ้ลืมเนาะค่ะ ว่ามันมีหลายซอง
เออ
มันเป็นก้อน
มันอันนี้ซื้อๆมันแตกแล้ว มันเกาะกันเฉยๆล้างหรือยังหมักพริกน่ะ
อันนี้ เยอะโอเมา
ฮะ
เยอะเมา ล้างแล้วค่ะ นี่เปียกมันยอด กระเทียม
กระเทียม กระเทียมปอกปอกซ้ำเพราะอันนี้เอาอันขวนมันออกซื้อๆเด้อ บาทนี่กะอัน กระเทียม ภาษาอังกฤษว่าอย่างไดครูสอนว่าอย่างได
ป้าเมื่อวานมันเสียแล้วล่ะ
คู่ก็มาใส่
garlic
Garlic นะคะ Fish sauce chili garlic
เออ garlic บักพริกบักพริกเอิ้นว่าอย่างได
Garlic
บักพริก chili
Chili
เออ
ใส่ garlic กับ chili ลงไปจ้า
เออ อันนี้เอาไปทิ้งสิเนี่ย
คุณครูสมัยใหม่ได้ไหม
ตำให้มันแหลกเหรอเหรอแหลกหรือยัง
กำลัง
มันเด่นใส่ตาเจ้าของเด้อ
เอาพอดีพอดี
อะไรคือพอดีพอดี เด่นเขาตาแล้วแล้วเด้อ้ำเด้อ
แย่น้องไม่ยังสิถาม
เอาเอาแต่ม้วนคักๆกันเนี่ยเว้ย
เยซื้อหมูกระทะร้านเลย
บ่บอก
โลละร้อย หูเด้โลละร้อยอะไรล่ะ
ไปเอิ้นยายตุ้ยมาเฮ็ดบานนี่
ไปเอิญ
millennium เข้าใจบ่ยุค millennium คือยุคหยัง
ไปนอนไปนอนอยู่ขาอย่าคือเก่าค่ะเย่สิพาเล่นแบบ
โอเค
แล้วกินแล้วเขาก็คุยกัน
เกต
โอเค เก็บเงินกันเบิดเป็นก็เก็บเงิน
สายสามรอบแล้วหนังเรื่องนี้
สายยาเนี่ยมันแสดงมาง่ายๆบ่
ป้าเขาจะได้ยิน
ยังไม่นะสาม
เป่าไฟแม่เหลี่ยมมันบ่คืน
Happy birthday to you.
เขาซื้อเขาสีว่าบ่ได้เป่าล่ะ โอ้จะไผซื้อล่ะ
แอลเก็บไว้ทำ
ซื้อแต่เขาบ่ซื้อให้บ่
ไปซื้อกันเอง
ไป ไปขนาด หลายโพด
ไอ้ห้ามอ้วน